ครับ ปัจจุบันนะครับ มีความสงสัยแล้วก็มีการตั้งข้อคำถามจากพี่น้องประชาชนจากกรณีที่ได้รับข้อความสั้นหรือ SMS นะครับ พร้อมลิงก์แปลกๆนะครับ ซึ่งได้รับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ข้อความต่างๆที่ส่งมาเนี่ย ก็จะเช่น ได้รับสิทธิ์ในการกู้เงิน มีเงินเข้าบัญชี ได้รับอนุมัติเงินกู้ นะครับ หรือได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีน ได้รับบัตรกำนัล หรือชักชวนเล่นเกม โดยอ้างว่าจะมีรางวัลหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน นะครับ ซึ่ง ข้อคำถามดังกล่าวก็คือว่า พี่น้องประชาชนถูกแฮ็กหรือถูก ทำอะไรกับโทรศัพท์เกิดความเสียหายอย่างไรหรือไม่ นะครับ ซึ่งจริงเรื่องนี้เนี่ยเป็นกรณีที่มิจฉาชีพพยายามจะ ส่งข้อความพร้อมลิงก์นะครับ มายังพี่น้องประชาชนให้เกิดความเสียหาย ซึ่งข้อความพร้อมลิงก์ดังกล่าวเนี่ยจะมีอยู่สามลักษณะด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือการชักชวนให้ กู้เงินผ่านแอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์ ซึ่ง จะมีการ เรียกเก็บดอกเบี้ย เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับ รวมไปถึง การทวงหนี้ในลักษณะผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการ ดูหมิ่น การประจานลูกหนี้ นะครับ หรือทวงถามหนี้ในเวลา ที่กฎหมาย กำหนดว่าผิดกฎหมายนะครับ รวมถึง การขู่ประทุษร้ายต่อร่างกาย ต่อชีวิตของผู้กู้นะครับ อย่างที่สองเนี่ยคือการชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ นะครับ โดยจะมีการโน้มน้าว มีการให้โปรโมชั่นต่างๆ เพื่อ ดึงดูดเย้ายวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าเล่นการพนันออนไลน์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเสียเงินเสียทอง แล้วก็นำไปสู่การก่ออาชญากรรมในรูปแบบอื่นนะครับ อย่างที่สามเนี่ยคือการหลอกเอาข้อมูลหรือ แฮ็กนะครับ มีทั้งแฮ็กบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ แฮ็กข้อมูลต่างๆ แฮ็กบัญชีเงิน ฝากธนาคารออนไลน์ หรือแฮ็กบัตรเครดิต ซึ่งจะมีการหลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ รวมไปถึง หมายเลขรหัสบัญชีธนาคารออนไลน์นะครับ หมายเลขหน้าบัตรเครดิต สิบหก หลัก แล้วก็หมายเลขรหัสลับหลังบัตรเครดิตนะครับ หรือที่เรียกว่า หมายเลข ซี วี วี นะครับ ซึ่งอาจจะเกิดความเสียหายนะครับ เขาสามารถทำธุรกรรม ออนไลน์นะครับ เพราะว่าเขาได้รหัสไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่สร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น นะครับ ก็ขอเรียนยืนยันนะครับ ถ้าหากพี่น้องประชาชนได้รับ ข้อความพร้อมลิงก์นะครับ แล้วไม่ทำอะไร หรือ เผลอกดเข้าไปดูนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้กรอกข้อมูลหรือดำเนินการใดๆ ยังมีความปลอดภัยยังไม่ได้รับความเสียหายนะครับ แต่ถ้า ไปหลงกรอกข้อมูล นะครับ ข้อมูลสำคัญ ที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีระวังป้องกันที่ดีที่สุด เมื่อได้รับข้อความสั้นพร้อมลิงก์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ หรือ หากจำเป็นจะต้องกรอกก็ให้มีการตรวจสอบว่าเป็นลิงก์หรือ ข้อความที่มาจาก หน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ อาจจะโทรศัพท์ไปถามที่ call center หรือแผนกลูกค้าสัมพันธ์ก่อนที่จะกรอกข้อมูล นะครับ ก็จะปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ